มีโล่ที่ดีกว่านั้นหรอเอาตัวแทงมั้งดิ

เบออไม่ทายสักตัวโหิกเราไปอีกเกิเลยปิกแล้วก็ยังสตันไม่ดนคลิปหายหมดเลยไฟเมื่อกี้นะ ยังอยู่ยังอยู่ามาระวังยีหน้าดักไหม

ผีน่ะชีบหายได้อยู่มั้งสกอร์ไม่ตั้งมากตวั้ง

รู้จักดาบน้ำบ้างอยู่นะบนเยอะจังวะไปวะรับฟ้อมล่างได้นะมซื้อแล้วเพื่อนทิ้งผมนี้ผมก็ตายสี่นที

ล้างสองตัวบนครับบนสาม

คลิปหาโดโนเมนล็อกบนที่ตัว เจ็บหนักเลยวโอกลับไปนั่นเจ็บหนักกว่าเอแอนตีไปแล้วนะแต่เราไม่รู้ว่ามันคููดาวยัง เขาอยากเจ๊งโอไมล็อกแล้จับอย่าลับอนิวสวยหายปลอมล่างกันไม่ได้นะมึง 時のせいは長寿と共に孤独をもたらした何んでこの間傍らにいてくれたのは神神氷 武器の,せいのために人々がうしをつくわがカンホのせいの戦闘意欲がますます強くなったわの刀はさやにかみは眠りにつく <laughs> ヤマタのおろしにいくつ頭があろうと全てを切るまで โฮมินล็อกแล้วเมดแม่งวิ่งหนีไปดูเลยโอ๊ยเกินมากฮึคิปหายเราออกไม่ได้แบบ

ทำไมสกอร์ไม่ค่อยห่างกันเลยวะเงินเรานำอยู่นิดนิดเองระวังหยานเกิดนะนเนเต็มเลย ตัวเอาป้อมไหนได้นะปินิก้าป้อมไหนก็ได้ในวผมค้งกลางไอชัวคีฟแม่งไม่ยอมบอกว่า ไม่มีดาเมจอ่ะทิ่ถายหนาวสุดนี่อย่าล้ำอยู่แล้ยังไม่ต้องเข้าก็ได้ ดูด of sure, ้านอยดูด้านอยตีอยู่ปะตีอยู่ีอยู่หายโอเมนมันล็อกวะนะไปอยู่นะไปท้อนอยู่นะไหนไม่ตายซีเซ่ถ้ามีิีนะโอเคยังไม่เสียดา เอาดักได้นะฟินนิกตีได้นะแต่ว่าเขาไม่เปิดแม่จะเอรอมสุดต้องตีแล้วตีรอไปช่วยมันก่อนนะเดี๋ยวตีรอฟินนิกมันเห็นห

โอ้มิ่งแม่งแข็งจ่าเลยไปเล่นกระดาษข้างบนก็นได้นะดูตาดูตาแต่เล่นนะฟินิกไม่ไปรวม <c oughs> อืมใช่ ็อกไปยังเห็นปม่ะบนกัน่มันจัวมากเลยี่เสดาแล้วลแล้วโอ้ยแ่งเยอะทึกแตงวะมีคนตีพ่อไหมเนี่ยไม่รู้ฝาตี Niʻi paka. Ka pōʻino i paʻa i nere. Ka i paʻa i nere.